ไม่มีคาวแล้วค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้มีเคล็ดลับเทคนิคดีๆนะคะ มาแนะนำก็คือการล้างครกยังไงไม่ให้มี กลิ่นคาวแล้วก็ความเผ็ดของพริกที่เราโขลกทิ้งไว้ เมื่อเวลาเราจะไปทำอาหารอย่างอื่นที่เราไม่ต้องการความเผ็ดนะคะ ดิฉันมีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ เชิญรับชมกันเลยค่ะ ที่บ้านมีครกอยู่2อันนะคะ อันนึงเป็นครกหินนะคะ อันที่2ก็คือครก ธรรมดานะคะ ก็ใช้ตำน้ำพริกตำ ส้มตำนะคะ เนี่ย อันนี้ ข้าวสารนะคะ ข้าวสารแล้วก็น้ำนะคะ เอาครกหินเลยนะคะ ในการแก้ปัญหากลิ่นคาวแล้วก็กลิ่นพริกนะคะ ใช้ข้าวสารนี่เป็นข้าวสารข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวก็ได้นะคะกำมือนึงค่ะเทลงไปเลยนะคะ แล้วก็เราก็ใส่น้ำเข้าไป ให้พอแบบชุ่มๆก็พอนะคะ จะได้ตำง่ายคลุกค่ะ ระวังนะคะ ถ้าเราเทลงไปพื้นเดี๋ยวมันอุดตันนะคะ เราก็เทลง ตรงกระชอนหรือว่าที่กรองนะคะ แล้วเราก็ล้างตามปกติค่ะ เนี่ยค่ะเราก็จะไม่ได้ครกที่ไม่มีกลิ่นคาวแล้วนะคะ
ไม่มีกลิ่นคาวแล้วค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวแล้วค่ะ
ค่ะจบแล้วนะคะคลิปสั้นๆนี้แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนมากมายอยู่นะคะเพราะว่าปกติแล้วเราก็จะมีครกไม่เยอะใช่ไหมคะแต่ละบ้านก็ไม่เกิน2อันถ้าหากว่าเราไม่ได้เป็นร้านอาหารนะคะค่ะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อดิฉันจะได้นำไปพัฒนาปรับปรุงให้คลิปดีๆยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย